สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้จะทำผัดฉ่าปลาฉลาม เพื่อนให้ปลาฉลามมาค่ะ ไม่เคยกินเลย ก็เลยคิดว่าเอามาผัดฉ่าน่าจะดีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยค่ะ เมื่อกี้ลองแอบชิมแล้วรับรองอร่อยค่ะ เนื้อปลาเขาจะหนึบๆดีนะคะ แต่ตาไม่ได้ใช้หนังนะคะ แต่เอาหนังออกไป ก็ถ้าใครมีปลาฉลามก็ลองทำดูนะคะ ผัดฉ่าอร่อยเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the stir fry spicy shark. Oh yummy! It look like this. Super yummy. Eat with the rice. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's get started. กระเพราค่ะ เดี๋ยวเรามาเด็ดกระเพรานะคะ เดี๋ยวไปทำผัดฉ่าปลาฉลามกันวันนี้ พริกค่ะ พริกสีเขียว พริกอ่อนเนาะ เดี๋ยวตัดไปทำผัดฉ่าด้วยเลย เขาโตแล้ว มีลูกให้กินแล้ว ขอตัดอันนี้แล้วกันเนาะ นี่ นี่ค่ะ ส่วนผสมและเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเนื้อปลาฉลามค่ะ มีพริกไทยอ่อน มีกระเพรา พริกขี้หนู กระเทียม กระชายหั่นฝอยนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าค่ะ มีน้ำตาลปี๊บ น้ำมันสำหรับผัดน้ำปลา น้ำมันหอยค่ะ The ingredient gonna be fish. This one is shark and fresh peppercorn. This one is uh, in the jar is pickle peppercorn from Thailand. Holy basil or sweet basil, chili, garlic, finger root, julienne, kaffir lime leaf, red chili, palm sugar, vegetable oil, fish sauce, oyster sauce. That's all ingredient to make ผัดฉ่าปลาฉลาม Let's get started. เนื้อปลาฉลามค่ะ เดี๋ยวจะมาผัดฉ่า เกิดมาก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวตาไม่กินหนังละกันหนังเขาสากๆไงไม่รู้ อันนี้สากมากเลย แต่ลูบไปทางนี้จะจะไม่สากเลยนะคะ เนี่ย ลูบกลับนี่สากเหมือนทราย ไม่กล้ากินหนัง เดี๋ยวจะเลาะเอาหนังออกนะคะ ก่อนอื่นก็ตำกระเทียมกับพริกก่อนนะคะ Garlic and chili and pound together. If you not have the mortar pestle, you can use food processor. Chili. I'm start with the vegetable vegetable oil and the chili. พริกที่เราตำไว้นะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปลานะคะ Next I'm going to add the fish. เดี๋ยวรอเนื้อเขาสุกนิดนึง ไม่แน่ใจว่าเนื้อปลาฉลามนี่เขาแข็งหรือว่าจะนิ่มหรือว่าจะเละ เพราะไม่เคยทานเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ใครเคยทานช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ แต่จนถึงตอนนี้ปลาก็ไม่เละนะคะ เนื้อเขาเด้งๆดี แข็งๆ ไม่น่าจะเละ เดี๋ยวตาขอใส่น้ำนิดนึง I gonna add uh, water. แล้วเดี๋ยวปล่อยให้เขาสุกสักนิดนึงค่ะ พอสุกได้นิดหน่อยแล้วนะคะ ใส่กระชายค่ะ Finger root julienne. โอ้ฉุนดีแท้ พริกไทยค่ะ Fresh peppercorn. น้ำตาลปี๊บค่ะ Palm sugar ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ปรุงรสหวานนิดหน่อย น้ำปลาค่ะ Fish sauce. Oyster sauce. น้ำมันหอยค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ Kaffir lime leaf จะได้หอมๆฉีกๆเขา พริกชี้ฟ้าและพริกอ่อนนะคะ Chili หอมจัง ปลาสุกดีแล้วนะคะ ชิมรสดูตามชอบนะคะ สุดท้ายเราใส่โหระพาแล้วปิดไฟค่ะ Next gonna be holy basil and turn off the heat. And stir. Well done. สุกแล้วค่ะ ผัดฉ่าปลาฉลาม อร่อยอร่อย อืม หอมมาก ครั้งแรกในชีวิตกินปลาฉลาม เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดฉ่าปลาฉลามค่ะ เออ อร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเลย ตาใส่เครื่องเยอะเลยค่ะ แล้วก็ไม่คาวเลยนะคะ ใครว่าปลาฉลามคาวไม่คาวเลยค่ะ นี่ขนาดแช่แข็งไว้นะคะ เพื่อนให้มาแล้วก็แช่แข็งเอาไว้วันนี้เพิ่งได้เลิกมาทำ อร่อยค่ะ อร่อยลองทำกันดูนะคะ ผัดฉ่าปลาฉลามถ้าไม่มีก็ใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ This is well done. It's stir fried spicy shark. It's ผัดฉ่าปลาฉลาม Very good. It's spicy and yummy. We eat with the rice. I hope you guys like this video. Please subscribe my channel. Please come back to see my channel, and I have new Thai recipe come out every week. And thank you for watching. See you next time. Bye bye.